เมื่อร้านขายอุปกรณ์กีฬาเกือบกลายเป็นสนามร้าง เรื่องเล่าจาก BC Warehouse ช่วยปลุกปั้นธุรกิจให้กลับมาคึกคัก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ขณะที่เบลกำลังตรวจสอบความเรียบร้อยของโกดัง BC Warehouse ปลายสายคือคุณก้องเจ้าของร้านขายอุปกรณ์กีฬาที่เคยมาใช้บริการของเรา พี่เบลครับ ผมว่าผมคงไปต่อไม่ไหวแล้ว น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความท้อแท้ ร้านเงียบเหงามากสินค้าก็กองเต็มไปหมด ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เบลรับรู้ได้ถึงความสิ้นหวังในน้ำเสียงของเขา จึงรีบพูดปลอบใจและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม จากการพูดคุยเบลพบว่าปัญหาหลักของเขาคือการขาดความรู้ในการทำการตลาด และการบริหารจัดการสต็อกสินค้า เขาลงทุนซื้อสินค้ามาเยอะเกินความจำเป็น และไม่ได้วางแผนการขายอย่างรอบคอบทำให้สินค้าขายไม่ออกและกองเต็มร้าน กลยุทธ์สู่ความสำเร็จ เบลจึงแนะนำให้คุณก้อง เริ่มต้นด้วยการสำรวจตลาด และกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพื่อปรับปรุงการคัดเลือกสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น นอกจากนี้เบลยังแนะนำให้เขาใช้ช่องทางออนไลน์ในการโปรโมทร้านเช่นการสร้างเพจ Facebook หรือ Instagram เพื่อเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายเพื่อกระตุ้นยอดขาย ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ คุณก้องพูดด้วยน้ำเสียงลังเล เบลจึงให้กำลังใจเขา และบอกว่าไม่ต้องกลัวครับเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยก็ได้ลองผิดลองถูกดู แล้วค่อยๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ นอกจากนี้เบลยังแนะนำให้เขาใช้บริการพื้นที่เก็บของของ BC Warehouse เพื่อจัดเก็บสินค้าส่วนเกิน ทำให้ร้านดูเป็นระเบียบ และน่าเข้ามาเลือกซื้อสินค้ามากขึ้น ผมไม่คิดเลยว่าแค่การจัดระเบียบร้านและการโปรโมททางออนไลน์ จะช่วยให้ร้านของผมกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง คุณก้องเล่าด้วยน้ำเสียงสดใส ตอนนี้ร้านผมมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ และยอดขายก็ดีขึ้นมาก ขอบคุณ BC Warehouse มากนะครับที่ช่วยปลุกชีวิตธุรกิจของผมให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง เรื่องราวของคุณก้องเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การมีสินค้าที่ดีเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องอาศัยการจัดการที่ดี และการตลาดที่ชาญฉลาด BC Warehouse พร้อมเป็นเพื่อนคู่คิด และสนับสนุนผู้ประกอบการทุกท่าน ให้ก้าวข้ามอุปสรรค และประสบความสำเร็จในเส้นทางธุรกิจ